หุ้นเด่น
ครับ
นะฮะเป็นตัว CHG เลยซึ่งโอ้โหช่วงวีคที่ผ่านมานี่ก็อะไรก็ไม่รู้นะฮะช่วงต้นสัปดาห์ก็ลงจังเลยนะ <laughs> ลงไป สองจุดหก นะครับไม่รู้ลงลงตาม ที เอช จี หรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะวันจันทร์เนี่ย
อ๋อมีประเด็น
หุ้นที่มีประเด็น
อืม
เรื่องของ อี เอส จี เนี่ยนะครับคล้ายๆกันคือลงคือ ที เอช จี อันนี้ลงอะเราทราบอยู่แล้วแล้วก็จะมีอย่าง ที โอ เอ อย่างเงี้ย
อืม
ก็ลงมาคือไม่ได้เกี่ยวอะไรนะแต่ว่าเหมือนตลาดแบบ
อืม
เอาลงทั้งกลุ่มอะ
เอาลง
CHG ก็ลงมาด้วยแต่ว่าล่าสุดเนี่ยกลับมาที่เดิมได้แล้วนะขึ้นต้นสัปดาห์เออลงต้นสัปดาห์แล้วก็มาขึ้นช่วงท้ายสัปดาห์นะครับดังนั้นก็ถือโอกาสเพราะตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เราชอบอยู่แล้วนะครับในส่วนของตัว
อืม ลงต้นต้นขึ้นปลาย ปลาย
CHG นะด้วย valuation ด้วยต่างๆนะให้พี่อ๋องช่วยย้ำอีกทีนึงนะครับแล้วก็
อืม
ถ้ามีอัปเดต story ตัวเลขเพิ่มเติมก็เดี๋ยวให้พี่อ๋องอัปเดตได้เลยนะครับ
ก็อ่า CHG เนี่ยราคาหุ้นลงมาแบบค่อนข้างเยอะนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ลงมาเพราะสองเรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องอ่า RW อย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันนะครับว่าประกันสังคมจ่ายได้ไม่ครบนะครับอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องที่เอ่อเขา margin เนี่ยของเขาเนี่ยเอ่อค่อนข้าง weak ลงในช่วงปีที่แล้วนะครับเพราะว่าเอ่อเปิดโรงพยาบาลใหม่นะครับก็คือตัวแม่สอดนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเอ่อตัวตัว medical center นะครับศูนย์แพทย์เฉพาะทางของเขาเนี่ยที่ CHG สามเนี่ยนะครับก็เปิดประมาณปีที่แล้วเหมือนกันนะครับทีนี้เนี่ยทั้งสองโรงนี้ก็เปิดมาครบปีหนึ่งแล้วนะครับเราก็เชื่อว่าเดี๋ยวคอสต่างๆเนี่ยใส่ลงไปแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยก็รอลุ้นรายได้ที่จะมาเพิ่มนะครับตัวศูนย์แพทย์เฉพาะทางตัวตัว medical center ของเขาเนี่ยไม่น่ามีประเด็นอะไรนะครับตัวนี้เนี่ยรายได้น่าจะมานะครับเพราะว่าเน้นรับลูกค้าที่เป็นกลุ่มเงินสดนะครับแล้วก็ต่างชาตินะครับซึ่งก็ flow นะนะเข้ามาค่อนข้างดีนะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยน่าจะโอเคนะครับส่วนแม่สอดเนี่ยอันนี้อาจจะต้องลุ้นนิดนึงเพราะว่าตัวตัวด่านที่ยังเปิดไม่ไม่ไม่เต็มที่แต่อย่างน้อยเนี่ยเข้าสู่ช่วง High Season เนี่ยรายได้น่าจะต้องดีคราวนี้เราจะเห็นว่าตัวขาดทุนเนี่ยน่าจะน้อยลงในช่วงตั้งแต่ คิว สาม เป็นต้นไปนะครับฉะนั้นเราเชื่อว่าความจริงเนี่ยถ้าเราดู Margin เนี่ยความจริงดีขึ้นมาสักพักละในช่วงไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองนะครับแล้วก็กลับมา growth year on year ได้ตั้งแต่ต้นปีแรกนะครับซึ่งปีแรกเนี่ยก็กลับมาโตได้ฉะนั้นเราเชื่อว่าครึ่งปีหลังที่เป็นช่วง High Season เนี่ยน่าจะยิ่งดีขึ้นนะครับแล้วก็ valuation ตอนนี้ก็ยังไม่แพงนะครับ พี อี สักประมาณ ยี่สิบห้า เท่านะครับอืมแล้วก็ถ้ามองถ้ามองไปจนถึงปีหน้าเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยโอ้ตัวแม่สอดน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับแล้วก็ถ้ามีเรื่อง RW มาช่วยเนี่ยนะครับก็ก็น่าจะยิ่งทำให้ตัวปีหน้าเนี่ยน่าสนใจนะครับหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ
ได้ครับก็จริงๆตัวที่ปลดล็อกปลดล็อกได้จริงก็คือเรื่องประกันสังคมนะพี่อ๋องถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าปลดล็อกประเด็นตรงนี้ได้นะราคามันควรจะกลับไปใน ระดับที่ควรจะเป็นนะ นะครับก็คือ
ใช่
อาจจะขึ้นไประดับโซนสามบาทหรือมากกว่าเนี่ยมีความเป็นไปได้นะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
อืม
ถ้ามันไม่ต้องมากังวลว่าประกันสังคมมันจะต้องมี rework มีอะไรเหมือนกับในช่วงปีๆที่ผ่านมานะครับก็ตอนนี้กำลัง
อืม
test แนวต้านของเส้นแนวโน้มเส้นกดเลยนะถ้าเกิดดูชาร์ตเนี่ย
อืม
นะครับเมื่อกี้ลองเปิดชาร์ตตัวภาพรวมของกลุ่ม การแพทย์ดูจะเห็นว่าเบรกมาแล้วนะกลุ่มการแพทย์เนี่ย เบรกมาสักระยะหนึ่งแล้วแล้วก็เบรกด้วยตัวใหญ่ก็คือ บี ดี เอ็ม เอสบีเอช
บี เอส กับเอ เอส
ที่ขึ้นมานะครับ CHG เนี่ยเรียกว่ายังเป็นตัวที่ยัง laggard
อืม
นะครับแต่ถ้าจะมีตัวไหนที่จะ catch up ได้ก็ต้องเป็นตัวนี้แหละนะครับเพราะว่าตัวใหญ่ขึ้นมาลอยข้างบนหมดแล้วนะก็ต้องเป็นตัวนี้ที่น่าจะตามขึ้นมาได้นะครับก็
ครับ อืม
ยังชอบอยู่นะครับราคาเป้าหมาย สามบาทหกสิบ นะสำหรับตัว CHG